กดดันนะ
เอายังครับ
เดี๋ยวก่อน ให้เขาเข้าไปก่อนไหม
อืมเขาเข้าไปก่อน
เดี๋ยวเขางงว่าเราทำอะไร
มีแสงสลัวสลัวนิดนึง
เป็นอะไร
วิทย์ เหนื่อยเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอะไร
เลยว่า เราไปกันไม่ได้อ่ะ
มันไปกันไม่ได้ยังไงอ่ะไหนเนยลองอธิบายมาดิ
เนยว่าเราเข้ากันไม่ได้อ่ะ เนยเบื่อเบื่อที่วิทย์เป็นคนงี่เง่าวิทย์ขี้งอน เนยเบื่อที่ต้องมาทะเลาะกับวิทย์อ่ะ
แต่ของอย่างนี้มันปรับกันได้หรือเปล่าเนย
เอาใหม่กูลืม ขอโทษ
สามสองไป
เป็นอะไร
วิทย์ เฮ้ยกูเสียงหนักไปเอาใหม่เอาใหม่ลบลบลบ
เออโคตรหนักเลย เป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ย
วิทย์ เนยเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอะไรอ่ะ
เนยว่า เราไปกันไม่ได้อ่ะ
อะไรที่เรียกว่าไปกันไม่ได้
เราเข้ากันไม่ได้อ่ะ เนยเบื่อ
เอาเอายัง
โอเค ฮะ
กูลืมหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นอะไร เออกูเป็นแล้ว อย่างนี้ใช่ไหม
กูยังถามว่าเป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะ
วิทย์ เหนื่อยเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอะไรอ่ะ
เลยว่า เราไปกันไม่ได้อ่ะ
อะไรที่มันไปกันไม่ได้
เราเราเข้ากันไม่ได้อ่ะ เนยเบื่อเบื่อที่วิทย์งี่เง่าวิทย์ขี้งอน เนยเบื่อที่ต้องมาทะเลาะกับวิทย์อ่ะ เราไปกันไม่ได้อ่ะ
แล้วแต่ แต่ของแบบนี้มันก็ปรับกันได้ไหมอะเนย
แล้ววิทย์จะให้เนยรออีกนานแค่ไหนอ่ะ โอ้โห เนยว่า เราไปกันไม่ได้
อะไรที่มันไปกันไม่ได้เนย
เราเข้ากันไม่ได้อะ
ทำไมเราเข้ากันไม่ได้เนย
เราไปด้วยกันไม่ได้อะ เนยเบื่อ เบื่อที่วิทย์งี่เง่าวิทย์ขี้งอน เนยเบื่อที่ต้องมาทะเลาะกับวิทย์อะ
แต่มันก็ปรับกันได้ไม่ใช่เหรอเนย
รถเลย
โอ้กูจะขำจะขำจริงเนี่ย แม่งแบบจะขำอ่ะ
มึงขำทำไมอ่ะ
กูเห็นหน้ามึงกูจะขำ
เอาอีห่า
อืมหน้าแบบ
น่าตลกมากค่ะ
เออหน้าตลกอะเวลาจ้องมันหน้าตลก
เนยเหนื่อยอ่ะ ยังไม่เนยเบื่อนี่หว่าเอาใหม่
เออ
โอ้ย
สะดุดประตู
เอาไอ้อ้วนหลับทำไมแล้ว
คือแป๊บนึงก็ฉากที่แบบลิงอย่างนี้ไงแล้วก็แบบแกล้งไง
เอามือออก เฮ้ย สะดุ้งทำไม หันหน้าไปทางโน้น
สวัสดีค่ะชื่อน้องเนย
ไปทางโน้นเร็วถ่ายอยู่
ฉันเฝ้ามองหา คนที่หน้าตาเหมือนเธอ ทรงผมคล้ายเธอ แต่งตัวเหมือนเธอ ฉันเพียงต้องการใครจะมาแทนที่เธอ แต่มันก็คง จะเป็นไปไม่ได้ ก็เลย ได้แต่ คิดถึงคิดถึงแต่เธอ เมื่อไรนะเออ จะเจอกันอีกทีได้แต่คิดถึงเวลาที่มี ตอนสบตากัน ตอนที่คิดว่าเรา เป็นแฟนกัน อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่
ซีรีส์กว่าจะเป็น Suwit-Fifa ทาง Channel
Suwit-Fifa ครับและอย่าลืมกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ